สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ อยู่ผม ZGOLDTH นะครับ วันนี้จะมา อี พี สอง นะครับ สุ่มสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ ผมเล่นตัวนี้วิสาทนะครับ ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา อะไรดีนะครับ ระหว่างกวาง กวางกับไอ้นี่ กวางกับ ไอ้ด้วงนะครับ แต่จริงๆก็อยากได้ทั้งสองอะ เพราะว่ามันมีบางสถานการณ์ที่ต้องใช้ ใช้ทั้งกวางและด้วงนะครับ เนาะ โอเค เดี๋ยวลองสุ่มกันก่อนดีกว่า ไปห้าครั้งแรก เกลือปะวะ หวังว่าจะไม่เกลือแบบไอ้นี่นะ แบบตัวฮันนะฮะ เฮ้ย อย่านะมึงอย่าการันตีนะ โห นึกว่าจะออกเลย ออกแบบ ก่อนการันตีออกสักออกกวางอะไรเงี้ย แล้วอีกรอบนึงการันตีออกด้วงก็ได้นะ โอเคนะ รับได้นะ เฮ้ย ออกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กี่รอบวะน่ะ ไม่กี่รอบนะ เมื่อ เมื่อกี้พกมาเจ็ดสิบป่ะ ยี่สิบรอบออกว่ะ เฮ้ย แจ๋วว่ะ ต่อเลยเนี่ย มีเหลือเนี่ย อย่าฝั่ง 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 เอากวางมา ตัวนี้เปลี่ยน เอา ตัวนี้แล้วกัน ไป ขอกวางนะรอบนี้ พูดยังไม่ทันขาดคำอะไรแม่งมาละ ผมว่ารอบน่าจะเกลือแล้วรอบนี้ กวาง กวางต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ของตัวเลย สองตัวเลยได้ไหม รอบนี้เดี๋ยวสุ่มให้การันตีแต่ออกอะไรก็ได้นะ ว่ามัน มันมาครึ่งทางแล้วไง มันมีการ์ดเหลือครึ่งทางอะ แต่ถ้าออกก่อนเนี่ย อีกสามรอบนี้ออกนี่จะเป็นอะไรที่แบบ ที่โคตรฟุกอะนะ ชิ้นส่วนวามาทำไมวะ โอ้ ไม่น่าออกอะ รอบนี้ผมว่าไม่ออกละ เกมแม่งรู้เยอะละ อะไรละ ห้าสิบสอง ขาดอีก เจ็ดสิบครั้ง มีอะไรซื้อได้บ้างวะ ด่วน ไม่มีอะไรซื้อได้ละ นอกจากว่าต้องใช้เพชร ไป ลุยเลยแล้วกัน ออกก่อนการันตีได้ปะเฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะมาละ มา ขอก่อนการันตีนะ ตัวอะไรวะ อ๋อ ต่อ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  พอปะเนี่ย ไม่พอต้องไปเติมเพิ่มเนี่ย รอบนี้เกลือวะอย่าออกด้วงซ้ำนะ ขอแบบขอกวางนะ กี่รอบแล้ววะ เดี๋ยวสุ่มเศษสามให้ครบไอ้นี่ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่งง ขอข้ามแอนิเมชันเลย อีกครั้งหนึ่ง ไม่พอว่ะ มันเป็นเศษว่ะ มา ขอลุ้นหน่อย อืม ขาดอีก ยี่สิบครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเติม ขอเติมเงินก่อนนะครับ โอเค เราเติมเงินมาเรียบร้อยละ เฮ้ย ได้การ์ดฟรีป่ะวะ ขอดูก่อนได้การ์ดฟรีไหมเฮ้ย ได้ห้าใบ ได้ห้าใบ โอเคอยู่ ไป ต่อ การ์ดฟรีออกไหม การ์ดฟรีออกนี่กรี๊ดเลยนะ ประหยัดไปอีก โอ้โห เสียงแม่งบากกว่าเมื่อกี้ ผมว่ายังไงก็การันตีว่ะ ตามปากที่พูดเลย ออกก่อนการันตีหนึ่งอีกหนึ่งการันตีเนี่ย ปาฏิหาริย์มีไหมรอบนี้ ขอหน่อย การันตีจริง อย่าออกด้วง กูขอกวาง มึงอย่าออกด้วงนะ ไป ไป กวาง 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 ตัวอะไรวะ โอ้โห ด้วงซ้ำยิดเก้ อย่างเงี้ยเลย โอ้โห จะเอาประเด็นคือจะเอากวางมาระเบิดไง เวลาไป ตีอะไรบางตัวไง อื้อหือ รักกูจังเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจเติม เอ็น บี ก็ ฝากเพจ ZGOLDTH ไปด้วยนะครับ ก็ราคาถูกปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใช้เพียงเลข UID เท่านั้นนะครับ รับเติมทุกแพ็คในเกมด้วยนะ ก็วันนี้ไปแล้ว บาย
Came up put it in play, yeah. Came up in the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.